สวัสดีครับ ผมชื่อนายธำรงศักดิ์ชุมนุมมณีนะครับ ชื่อเล่นว่าโอ๊กนะครับ หรือหลายๆคนก็จะเรียกว่าสวนทุเรียนคุณชายโอ๊กนะครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเราทำสวนทุเรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง ไร่กับ สอง งาน มีปลูกทุเรียนอยู่ด้วยกันทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ ต้นนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ช่วงอายุเพิ่งปลูกใหม่ก็มีครับ ก็ตั้งแต่ สาม ปี จนถึง สามสิบเจ็ด นะครับ หรือมากกว่านั้นก็คือเหตุที่ผมต้องใช้ถุงแดงในการห่อนะครับ ประเด็นแรกหลักๆเลยก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนเรามาซื้อสวนใหม่ๆนะครับ บริเวณรอบข้างก็จะเป็นป่าอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ซึ่งก็จะมีสัตว์ตามธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระรอกเอยตัวบ่างเอยอะไรเอยนะครับ ซึ่งทำให้ผลผลิตในปีแรกๆที่เราซื้อเนี่ยไม่ได้รับผลตามที่เราคาดหวังหรือต้องการนะครับ เพราะเนื่องจากว่าพอมีผลผลิตออกมาแล้วปุ๊บ นอกจากหนอนเจาะเมล็ดทุเรียนแล้วเนี่ยก็ยังมีกระรอกนะครับมากัดแทะ นอกจากกัดแทะเขาก็ยังกัดขั้วกัดอะไรทำให้ผลผลิตเกิดความเสียหาย ก็เลยเห็นหลายๆที่นะครับ ซึ่งเป็นอย่างเช่นของทางภาคตะวันออกก็ดีทางภาคกลางก็ดี แล้วก็ในชมรมชาวสวนทุเรียนต่างๆนะครับเขาก็มีการใช้นวัตกรรมต่างๆ หลายๆอย่าง ซึ่งเราก็เลยลองดูว่าเอ๊ะอันไหนที่เราสามารถที่จะหามาใช้ได้ แล้วก็ลดต้นทุนมากที่สุดนะครับ บวกกับเราไม่จำเป็นต้องฉีดพ่นสารเคมีหรือว่าใช้สิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เลยเลือกที่ใช้ถุงแดง นอกจากที่เราใช้ถุงแล้วนะครับ เพราะว่าเนื่องจากทุเรียนของเราเป็นทุเรียนที่ต้นอายุเยอะนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์หรือตัวช่วยในการที่เราจะสามารถออกไปห่อทุเรียนยังปลายกิ่งได้นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำให้ได้รู้จักนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับ ก็มีหน้าตาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถประดิษฐ์เองได้ไม่ยากนะครับ ใช้อุปกรณ์ในสวนที่เรามีนะครับ ก็คือท่อ พี วี ซี ซึ่งผมจะใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุนนะครับ ทั้งหมดจะใช้สี่หุนหมดเลยเนาะ ก็จะมีหนึ่งตัวก็คือจะเป็นสามทางนะครับ สามทางสี่หุน แล้วก็เอา สามทางนะครับสี่หุนมาผ่าครึ่งนะครับ แล้วเราเอาไฟลน แล้วก็ดัดให้มันเป็นโค้งนะครับ ดัดให้มันเป็นโค้งเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาของอุปกรณ์ที่เราจะใช้เนาะ ถึงทีนี้เนี่ยวิธีการแล้วแต่ว่าเราจะอยู่บนต้นไม้หรืออยู่ข้างล่าง ถ้าเราอยู่บนต้นไม้เราจะอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ แต่ถ้าเราอยู่ข้างล่างเราก็สามารถดัดให้อยู่แบบนี้ก็ได้ครับ แล้วเราก็ขึ้นไปแล้วก็ดึง มันก็จะของจากข้างล่างได้นะครับ ก็ ทำไว้เพื่อที่จะสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามความเหมาะสม ทีนี้อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ ก็คือจะมีถุงพลาสติกนะครับ ขนาด สิบสองคูณยี่สิบหก นะครับ เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เราก็ จะต้อง ตัดก้นถุงนะครับ ตัดก้นถุง เพราะว่าเวลาเราห่อขึ้นไปข้างบน เกิดเวลาฝนตกนะครับ น้ำจะไปขังอยู่ในถุง แล้วมันจะทำให้ถุงเนี่ยมีความหนัก แล้วมันจะดึงรั้งให้ผลทุเรียนของเราเนี่ยตกร่วงลงมาได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่มีน้ำขังอยู่ข้างในนี้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดความชื้นภายในถุงค่อนข้างเยอะ และอาจจะทำให้ผลผลิตทุเรียนของเราเนี่ยเกิดการเน่าได้ ทีนี้การใช้งานนะครับ แล้วก็ส่วนด้ามเนี่ยอันนี้แล้วแต่นะครับ จะใช้ด้ามไม้ไผ่อะไรก็ได้ดัดแปลงเอานะครับ สั้นยาวแต่ของผมนี่ก็คือ เอ่อผมซื้อมาด้ามมันจะสามารถยืดได้หดได้นะครับ ซึ่งทำให้เราสะดวกเวลาอยู่บนต้น ถ้าจุดไหนที่มันไม่ไกลเราก็ย่อให้มันสั้น จุดไหนที่มันไกลแล้วก็ยืดให้มันยาวได้ เวลาอยู่บนต้นไม้มันจะได้ไม่เกะกะนะครับ มันก็จะทำให้เราทำงานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้น แล้วทีนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องใช้ก็คือหนังยางนะครับ หนังยางก็คือผมจะเลือกใช้หนังยาง ถ้าเรียกง่ายๆก็เหมือนตอนเราเป่ากบกันตอนเด็กๆครับ เราเลือกวงใหญ่นะครับ ได้มาปุ๊บเราก็ต้องทำการยืดเพื่อที่จะให้เขายืดตัวได้ก่อน เพราะถ้าเกิดว่าเราดึงเลยเนี่ย เขาจะ อาจจะขาดแล้วก็ดีดสายตาเราได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ คล้องเราจับไว้บริเวณด้านข้างนะครับ แล้วก็คล้องไปตามแนวของลวด นะครับ แล้วก็ลูดลงมานะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยมือของเรานะครับ ควรที่จะเอาน้ำมันพืชแตะนิดนึง เวลาลูดมันจะลื่นนะครับ มันจะไม่ฝืด แล้วพอฝืดปุ๊บ มันจะถูทำให้ยางเนี่ยเกิดเป็นขุยแล้วก็ขาดได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นกลไกเบื้องต้น พอเราดึงนะครับ มันก็จะไปอย่างนี้ครับ นั้นก็เอาถุงที่เราทำการตัดก้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่เข้าไปด้านในนะครับ แล้วก็ ครอบไว้นะครับ ทีนี้ก็สามารถที่จะไปคล้องกับผลทุเรียนนะครับ แล้วเราก็ดึงนะครับ ดึงปุ๊บ เนี่ยมันก็จะรัด แล้วเราก็สามารถที่จะ ออกมานะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะห่อแล้วก็มันก็จะรั้งไว้พอดีนะครับ กับขั้วของทุเรียน
ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดยะลา